สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่การอีกแล้วนะคะ วันนี้จะนำเสนอรถกระบะของ MG นะคะ เป็นกระบะ MG EXTENDER รุ่นนี้เป็น double cab นะคะ ก็คือ 4 ประตูในรุ่นท็อปนะคะ เป็น 6 เกียร์นะคะ 6 speed เกียร์ออโต้นะคะ ในรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบใหม่นะคะ ตัวนี้ดีไซน์ใหม่นะคะ จะระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะคะ พร้อมโครเมียมนะคะ เพิ่มความพรีเมียมมากขึ้น เพิ่มความหรูหราให้กับรถนะคะ พร้อมกับโลโก้ของ MG ขนาดใหญ่นะคะ มองเห็นชัดเจนนะคะ วันนี้มาพร้อมชุดแต่งเต็มคันเลยนะคะ วันนี้ขอนำเสนอ Morris Garage นะคะ ตัวหนังสือ Morris Garage ตัวนี้จะเป็นตัวอักษร แปะลงไปกับตัวรถเลยนะคะ เพิ่มความสวยงาม เพิ่มความหรูหราให้รถนะคะ ชิ้นต่อมาเป็นสกู๊ปค่ะ สกู๊ปเนี่ยมีหลายแบบนะคะ มีหลายชนิดให้เลือกแล้วแต่รถคันนี้เป็นสีขาวนะคะ ก็จะเป็นสกู๊ปก็เลยจัดเป็นสีขาวแล้วก็ตัดด้วยสีดำทำให้รถดูดุดันแล้วก็สปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นกันชนหน้าแบบเหล็กนะคะ เป็น กันชนหน้าก็คือจะเป็นของมีคำว่า EXTENDER นะคะ ตรงรุ่นเลยนะคะ เป็นแบบเหล็กซึ่ง เพื่อป้องกันการชนด้านหน้าเพื่อไม่ให้เข้าไปถึงตัวรถ แล้วก็จะมีตัวเหล็ก ด้านล่างนะคะ เหล็กสีแดงเห็นไหมคะ เหล็กสีแดงตัวนี้ก็คือป้องกันเวลาสมมติว่าเราอาจจะออฟโรดหรือว่า ไปในถนนที่แบบขรุขระอะไรเงี้ย เกิดไปชนหินชนอะไรเงี้ยก็จะป้องกันตัวรถด้านล่างได้นะคะ ตัวนี้มีประโยชน์มากเลยค่ะสำหรับเหล็กสีแดงข้างล่างนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น ล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กรุ่นนี้นะคะก็จะเป็น ซีรีส์ยางนะคะอยู่ที่ 265/60 R18 นะคะ ซึ่งซีรีส์ยางนี้ก็จะเป็น มีดอกยาง คือเป็นยางที่แบบเนื้อหนา จะทำให้การขับ เขาเรียกอะไรการใช้จะทำให้รถนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ แล้วก็เป็นซีรีส์ของ AT นั่นก็คือสามารถ ขับได้ทุกสภาพถนนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขรุขระหรือว่าจะเป็นลาดยางหรืออะไรเงี้ยก็คือรุ่นนี้ ยางแบบนี้สามารถขับได้ทุกสภาพถนนนะคะ ยี่ห้อของ Cosmic ค่ะ นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นบันไดข้างนะคะ บันไดข้างรุ่นนี้จะเป็นบันไดข้างเหล็กนะคะ มีโลโก้ของ MG ให้นะคะ ตัวนี้จะแข็งแรงนะคะแล้วรองรับน้ำหนักได้ดีนะคะ ก้าวขึ้นเหยียบขึ้นก็ไม่มีพังไม่มีหลุดนะคะ ก็คือแข็งแรงมากค่ะนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์มีหลายรูปแบบ มีหลายชนิด มีหลาย รูปทรงที่ลูกค้าอยากได้นะคะ ก็คือสามารถเลือกได้ค่ะ พี่การจัดให้นะคะ ตัวนี้ทำมาเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ สมมุติเราไม่ชอบลายนี้เราชอบเราแบบอยากเลือกแบบอื่นได้ไหมได้หมดค่ะ ตัวนี้ทำมาเป็นตัวอย่างให้ดูมีหลายแบบนะคะ แล้วแต่ที่เราชอบนะคะ ต่อมาก็จะเป็นซุ้มล้อค่ะ ซุ้มล้อตัวนี้ขนาด 6 นิ้วนะคะ เพิ่มความดุดัน เพิ่มความสวยงามให้รถมากขึ้นนะคะ มาพร้อมไฟทับทิมนะคะ ไฟทับทิมเนี่ยตรงนี้มีประโยชน์นะคะ เวลาสมมติว่าเราออกจากซอย ตอนค่ำคืนหรือว่าในที่อาจจะไฟส่องสว่างไม่เพียงพอตัวนี้จะช่วยสะท้อนแสงให้เราได้ว่าอ๋อมีรถกำลังออกมานะ ก็เพิ่มความปลอดภัยให้นะคะสำหรับยางด้านหลังนะคะล้อแม็กด้านหลังก็จะเป็นซีรีส์เดียวกันกับด้านหน้าค่ะนะคะ ต่อมาก็จะเป็น roll bar นะคะ roll bar ยี่ห้อของ Outlander ยี่ห้อนี้ก็ มีชื่อเสียงนะคะในประเทศไทยของเรานะคะ roll bar มาพร้อมถาดวางของนะคะสมมติว่าถ้าเราไปต่างจังหวัดอาจจะมีของเยอะๆนะคะ อาจจะไว้บรรทุกของรับน้ำหนักได้ไม่เกิน100 โลค่ะนะคะ สามารถนั่งตกปลา นั่งส่องสาวได้นะคะสำหรับหนุ่มๆนะคะ ต่อมาด้านหลังนะคะ ก็จะมีกันชนท้ายเป็นแบบเหล็กนะคะ มีความแข็งแรงทนทานนะคะ ยี่ห้อ Outlander ด้วยเช่นกันนะคะ กันชนท้ายแบบเหล็กเนี่ยมีหลายรูปแบบมีหลายอย่างนะคะ แต่ว่าอยู่ที่คุณลูกค้าสนใจว่าชอบแบบนี้ไหมหรือว่าชอบแบบอื่น ก็คือเลือกให้ได้สนใจก็คือทักมาได้ค่ะ ยินดีจัดให้พี่การจัดให้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบแขนโอบนะคะ แขนโอบก็คือตัวนี้จะช่วย สมมติว่ามีการชนหรือว่ากระแทกเนี่ยจะไม่เข้าถึงตัวรถค่ะ จะป้องกันการชนด้านข้างนะคะ รุ่นนี้นะคะ ชนิดแบบแขนโอบนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้สำหรับไว้ลากจูงนะคะ นี่ค่ะ มี2อันสีแดงนี่ค่ะ สำหรับไว้ลากจูงนะคะแบบออฟโรดนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นพาชมด้านในของตัวรถนะคะ รุ่นนี้ก็จะมี smart keyless ด้วยเช่นกันนะคะอย่างที่บอกนะคะก็คือ ถ้าเวลาเราไม่อยากจะใช้กุญแจรีโมทนะคะ คืออาจจะแบบ save แบตหรือว่าใช้แบตเตอรี่หรือว่าเราไม่สะดวกที่จะควักกุญแจออกมาจากกระเป๋าเงี้ยก็สามารถใช้ keyless นี้ได้ด้วยเปิดปิดได้เลยค่ะ จากตัวนี้นะคะ มาชมด้านในค่ะ ด้านในนะคะ ตัวนี้ฝาถังน้ำมันการเปิดฝาถังน้ำมันนะคะ จะอยู่ตรงประตูนะคะ ด้านนี้ ของ EXTENDER จะอยู่ทางประตูฝั่งคนขับนะคะ ค่ะ เบาะนะคะก็จะเป็นดีไซน์แบบใหม่ ซึ่งใส่ความละเอียด ซึ่งใส่รายละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็จะโอบสรีระได้ดียิ่งขึ้นนะคะโอบรัดสรีระเราได้ดียิ่งขึ้นทำให้ขับทางไกล ไม่เมื่อยนะคะ นั่งแล้วสบายนะคะ มาพร้อมรุ่นนี้มี iSmart ด้วยนะคะ รุ่นนี้มาพร้อมระบบ iSmart นะคะ สั่งการด้วยเสียงได้นะคะ นี่ค่ะ พวงมาลัยก็จะ แบบ multifunction ด้วยเช่นกัน รุ่นนี้มี Cruise Control ด้วยนะคะ ปุ่ม Cruise Control ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ควบคุมความเร็วให้อัตโนมัตินะคะ แล้วก็รับโทรศัพท์ปรับเครื่องเสียงได้จาก พวงมาลัย แล้วก็สั่งการด้วยเสียงนะคะ ก็จะมีให้ใน ตรงพวงมาลัยได้ทั้งหมดนะคะ มีจอนะคะ ให้ครบ ระบบ iSmart ครบนะคะ แอร์ก็จะเป็นอยู่ด้านนี้นะคะ แล้วก็ กระจกมองหลังนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นตัดแสงให้อัตโนมัติ อย่างเช่นเวลากลางคืนเราขับรถมีคนรถตามหลังมา มีประโยชน์ตรงที่รถตามหลังอาจจะเปิดไฟสูงนะคะ ตัวนี้จะตัดแสงให้อัตโนมัติทำให้แบบไม่แยงตานะคะ นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็น ที่ใส่แว่นนะคะ แล้วก็ไฟอ่านแผนที่ อยู่ตรงนี้ค่ะ ที่บังแดดนะคะ ก็จะมีกระจกให้ด้วยนะคะ ทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสารตอนหน้านะคะ ก็จะมีกระจกให้ ภายในนะคะก็คือ คอนโซล หรือด้านข้างของประตู ส่วนใหญ่จะเป็น soft touch นะคะสำหรับรุ่น MG EXTENDER 4 ประตูของเรานะคะ จะเป็นระบบ soft touch นะคะ เบาะหนังสี two-tone ค่ะ ก็คือสีส้มดำนะคะ เพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นนะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้ 6 speed นะคะ เกียร์ออโต้ 6 speed นี่คือหัวเกียร์ค่ะ แล้วก็จะมีตัวช่องเสียบบัตรไว้ของจุกจิกได้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังนะคะ เดี๋ยวนะคะพี่ตุ้ย ชมด้านหลัง ด้านหลังนะคะก็จะเป็น กว้างขวางนะคะ พร้อมแอร์นะคะ ด้านหลังก็จะมีตัว ที่พักแขนตรงกลางนะคะ เดี๋ยว ให้ชมนะคะ นี่ค่ะ ที่พักแขนตรงกลางเพื่อไว้วางแก้วนะคะ แล้วก็จะมีแอร์ให้สำหรับแอร์ด้านหลังนะคะ ที่นั่งกว้างขวาง โปร่งสบายค่ะ นั่งแล้วสบาย เป็นรถครอบครัวนะคะ นี่ค่ะ เป็นรถที่อเนกประสงค์จริงๆนะคะสามารถเป็นรถครอบครัวได้บรรทุกของได้นะคะ สุดยอดแห่งรถก็คือรถกระบะเนี่ยค่ะ นะคะ สำหรับลูกค้าหรือว่าท่านไหนที่สนใจ ใน MG EXTENDER รุ่นนี้นะคะ รุ่น 4 ประตู ขับเคลื่อน 2 ล้อรุ่นท็อปเกียร์ออโต้ค่ะ สามารถ ทักทายหรือว่าสอบถามโปรโมชั่นเข้ามาได้นะคะ ชอบชุดแต่งแบบนี้เลยก็จัดให้ได้หรือว่าชอบเป็นบางชิ้นบางส่วนก็สามารถแจ้งได้ค่ะ ยินดีจัดโปรให้โปรไหนๆก็จัดให้ได้นะคะ ขอให้แจ้งมาขอให้มาคุยกันนะคะ ฝาก EXTENDER รุ่นนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าสนใจให้ทักมาเลยค่ะนะคะ ทักพี่การมาเลยยินดีจัดโปรโมชั่นให้ทุกรูปแบบเอาที่ลูกค้าสะดวกว่าสะดวกแบบไหนนะคะ สำหรับวันนี้ พี่การขออนุญาตลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะว่าจะนำรุ่นไหนมาฝากนำโปรโมชั่นไหนมาฝากโปรโมชั่นดีๆ มาฝากอยู่ตลอดนะคะ ตลอดวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ